เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม rov กับเจ้าตัวละคร Allain กันอีกเช่นเคยนะก่อนในวันนี้เนี่ยจะมาสอนแนวทางการชนเลนกับลิโป้ในแพทปัจจุบันนะลิโป้คนนี้เนี่ยเม็ดม่วงเลยนะครับผมก็ที่ภาพเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าช่วงต้นเนี่ยผมลืมอัดนะอีกเดี๋ยวจะเป็นปกติแล้วครับ ส่วนเซตไอเทมในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะในช่วงเวลแรกเราพยายามคีย์คลิปให้เวล2ก่อนเพราะว่าเขาไม่เข้ามาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาในระยะเนี่ยเราก็ต่อไปเลย ก็อย่างจังหวะนี้เนี่ยผมเคลียร์คลิปเสร็จก่อนผมเลยมีโอกาสได้ไปเติมก่อนแล้วเขาเนี่ยกำลังบวกกันอยู่ด้วยนะการที่เรามาเติมก่อนแบบนี้เนี่ยเราจะได้คิวแน่นอน ก็เวลาเราเล่นเนี่ยพยายามมอง minimap นะว่าใน map เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อนต้องการความช่วยเหลือแล้วหรือเปล่าก็จังหวะเมื่อกี้เนี่ยเราเสียตีมี่เป็น1แต่ได้กลับมา2นะ
I modified these blades myself, so I can paint
อันนี้เราเข้าไปสู้เลยนะไม่มีอะไรต้องไม่กลัวครับป่าเขาอยู่กลาง
Stain.
โอเคก็ได้ฟิกนะครับผม
Watch out for the paint! You notice the doghead logo? Well, I guess it's my signature now.
แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยเขาเวฟซีก่อนแล้วก็ถอยมาหน่อย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บงานที่เหลือครับ
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ก็จังหวะนี้เนี่ยเราประมาทครับคิดว่าเขาจะกลับมาช้ากว่านี้ยังดีที่รอดมาได้ดีที่เขา skill ว่าวนะถ้าเกิดไม่ว่าวเราตายไปแล้ว
I can paint all day!
Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand.
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed. Watch out for the paint! This will stain.
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โจมตี ลอริออน
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better. It does? Thank you.
โอเคคิวมาพอดีนะ
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
จากวันนี้ลิปโป้ไปล่างครับเราดันบนยาวเลยนะ
Watch out for the paint!
โอเคเพื่อนน่าจะไหวครับ
Stain.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็ทีมเราเก็บหมดเลยนะถ้าเกิดเราวาร์ปลงไปเนี่ยก็อาจจะได้คิวครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ป้อมบนนะ
Please check my ears to see if there's paint on them.
Your team has destroyed a tower.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
The host prepared a graffiti wall with some paint on.
Your team has
แล้วจังหวะนี้โรลิออนแข่งแล้วยังไงไหวหรือเปล่าเพื่อนโหไม่ไหวจริงเหรออันนี้ผมพลาดเลยคิดว่าเพื่อนจะไหว
Just for you!
ก็เวลาก่อนที่เราจะใช้ skill หนึ่งเนี่ยพยายามตีให้ได้4 stack เราจะได้กันสถานะนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยแกล็กดึงผมไม่ไปเพราะว่าผมกันสถานะแต่ถ้าเกิดผมตีแค่3 stack เนี่ยผมจะถูกดึงไปแล้วผมจะฆ่าโรลิออนไม่ได้นะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะ
Want to touch my ears? Sure, but please be
เนี่ยลิโป้เขาก็ save นะเขาก็รู้ว่าเขาอาจจะสู้ผมไม่ได้เขาก็เลยเลือกที่จะไปทำเลนหรือว่าแค่ตอดผมอย่างนี้ดีกว่า
Watch out for the paint!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
The host prepared a graffiti
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราไปปิดงาน carry จะตายแล้วเราขี่ carry ก่อนเลย
Onslaught.
Ally has been defeated. Double kill.
ก็คุ้มเลยนะไฟนี้ได้ 4 แถมป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
ก็เราเล่น offlane เนี่ยเราพยายามดูว่าเลนไหนเนี่ย wave ตกแล้วเราก็พยายาม set wave นั้นให้สูงๆไว้
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
แล้วก็เวลาเราเล่น offlane เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปบวกกับ offlane ประจำนะ เพราะว่าหน้าที่สุดท้ายแล้วเนี่ย offlane ก็คือล้วง carry กับ mage เขา
I modified these plates myself so I can paint while swinging them.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
Full stomachs, I can paint all day.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
This will stain.
Enemy double kill.
ใจเย็นๆ เราชนะได้
An enemy has been defeated.
นะ
Watch out for the paint! Want to touch my ears? Sure, but please be gentle.
เวลาเราเดินอยู่คนเดียวหรือว่าเดินผ่านพุ่มเนี่ยให้กด ulti ย้ำๆนะ แล้วจังหวะนี้โรลิออนอยู่คนเดียวต้องตายแล้วครับแบบนี้ แล้วเราก็ได้เคียวมาแล้วนะ
My blades are enough to take you on.
ฝากดูแลป้อมด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
My design is practical and
อันนี้สู้ได้นะไม่ต้องหนี อันนี้ก็สบายๆเลยนะ พอมีเคียวแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
โจมตี
และทีมเขายังไม่มีใครออกตัดเลือดเลยนะ แบบนี้ก็สบายฝั่งเราแล้วครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
อันนี้ตีให้แตกนะ ให้เขาเข้ามาเลยครับไม่ต้องไปกลัว
Your team has destroyed.
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ เวลามีเคียวแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
Your team has destroyed a tower.
และดูเหมือนจังหวะนี้เพื่อนน่าจะจบกันเองได้แล้วครับ โอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการชนเลนกับลิโป้ที่ไม่ค่อยจะได้สู้กับลิโป้จริงๆจังๆเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วหน้าที่ของ offlane ก็คือล้ม mage carry แล้วก็ป่าเขานะ แล้วก็ดัน wave ด้วยนะครับผมซึ่งเราก็ทำหมดแล้วในเกมนี้ damage ก็ที่ 2 นะ 20.8 เปอร์โอเค แล้วสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ